นายทหารชื่อ โอ้ยไม่ได้พูดนานเรื่องนี้ลืมประวัตินะฮะก็คือไปเอาพอตอนที่จะตอนสร้างเนี่ย เอาองค์เมื่อกี้ฮะ
เอาเป็นตัวแบบ
เป็นแบบ แล้วก็ให้คนจีนแกะเลยตอนแรกก็ไม่ได้ทำแบบนี้ ตอนแรกคือแบบทำเป็นโมเดลตัวแบบผ้าเก้านิ้วอย่างเงี้ย
ครับ
เอาไปให้เขาแกะ
ไม่เหมือน
แกะไม่ได้แกะไงเป็นจีนเลย
ครับ
แกะหน้าตาเป็นคนจีนอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้
ครับ
ก็เลยต้องสร้างก็เลยสร้างจริงแล้วเพื่อเอาสเกล
เลยต้องเอาสเกลจริง
เท่านี้เลย
ครับ
ความคุ้นคุ้นเคยของช่างก็อย่างนั้น
ถึงออกมาเป็นแบบนี้ ฮะ แล้วก็ หลวงพ่อพระหยกเนี่ย ก่อนหน้านี้ครับตอนที่ตั้งแต่เริ่มสร้างศาลาเนี่ยพระหยกนี่เป็นอันสุดท้ายที่ที่ขึ้นมาประดิษฐาน
ครับแล้วขึ้นมายังไง
เปิด เปิดหลังคา
เปิด เครนยอน
ก่อนก่อนจะทำหลังคาฮะก่อนทำมาถึงประมาณครึ่งเนี่ย
อ๋อเตรียมไว้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนที่พระ ตอนพระหยกขึ้นมาไม่มีหลังคายังไม่มี
ครับ
ฮะแล้วก็ ตอนที่พระหยกมาจากอินเดียเอ้ยมาจากเมืองจีนนะ เอามาถึงก็เอามาตั้งรอข้างล่างตรงน้ำเอ้น้ำพุเมื่อกี้ฮะ ตั้งตรงน้ำพุ
ครับ
แต่ว่าคือมันอยู่หน้าห้องน้ำมันอยู่หน้าห้องน้ำมาทางเรือฮะ
แล้วมามาทางเรือใช่ไหม ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ล็อกมาอย่างดีเลยเนี่ย
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ ชิปมาจาก ที่ท่าเรือเป็นรถขบวนมาที่นี่
ครับ
ฮะ วันคือหลวงพ่อบอกว่าพอเราเอามาตั้งในที่ที่ไม่ควรเนี่ย ของศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อนับถือพระพุทธเจ้ามา
ครับ
เพราะว่าเอาพระพุทธเจ้าไว้หน้าห้องน้ำมันมันไม่ ไม่ควร
มาถึงก็ยกเลย
ไม่ฮะก็เลยให้พระนั่งสวดมนต์สมโภช รอเพื่อจะยกขึ้นมา
ครับ
โดยที่หลวงพ่อบอกว่าที่รอคือรอเขาบอกว่าจะมีช่างจีน คือองค์เนี่ย ที่เป็นตัวหนังสือพุทธ ชยมงคลเนี่ยมันเป็นเป็นอีกชิ้นหนึ่ง
คนจีนแกะ
อ๋อฐาน
คือองค์อาจจะเป็นฐานทั้งนะ
อ่าฐานอีกชิ้นหนึ่ง
แต่ว่าตรงนั้นต้องเอาช่างจีนมาเป็นคนมา มาลอง ก็เลยต้องรอรอช่างจีน คือจริงหลวงพ่ออยากจะยกขึ้นมาเร็วๆแต่ยกไม่ได้เพราะเพราะช่างจีนยังไม่มา จนพ่อก็เลยให้สวดมนต์ก็เลยเริ่มสวดมนต์ บทบทคาถาแก้วสารพัดนึกนะโมเมฮะพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์
ครับ ครับ
ให้เริ่มเริ่มสวดไม่นอนแปด แปดชั่วโมง กลางคืนเลยฮะตลอดคืน
ครับ
สวดสวดอยู่อย่างนั้นยี่สิบเอ็ดวัน
ครับรอช่าง
ช่างก็ยังไม่มา
ครับ
หลวงพ่อก็เลยบอกงั้นก็ยกเลย
ครับ
ก็เหมือนกับได้วันดีแล้วก็เลยยก มันยกพระหยกมา พอพระหยกตั้งตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เริ่มทำศาลาเริ่มทำหลังหลังคาแป๊บเดียวมุงหลังคา
ครับ
แป๊บเดียวพอมุงเสร็จตั้งแต่วันที่มุงหลังคาหลังคาเสร็จเนี่ย จนถึงปัจจุบันนี้ ทุกคืนไม่ขาดเสียงสวดมนต์เลย
ครับ
มีการสวดมนต์ตลอดทั้งคืน
ครับ
ฮะ
ตลอดคืนเลย
ตลอดตลอดคืนเลย
ตลอดรุ่งเช้า
ครับหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า
พุทธคุณ
พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็นะโมเม
นะโมเม
บทพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ชื่อพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์
ครับ
ฮะนี่ฮะจะสวด ผมก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในนั้นพอหลังจากขึ้นตรงนี้เสร็จแล้วโยมเขาก็เริ่มแบบมาชวนชวนให้สวดมนต์
ครับ
ก็เลยพาชวนโยมสวดในพรรษานั้นร้อยคืนต่อเนื่อง ไม่ขาดเลยผมก็พาสวด
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยคืนต่อเนื่อง ฮะ
แล้วแล้วถังที่เป็นถัง กระบุงกระเชอนี่หมายถึงอะไรครับพุทโธโชคดี
พุทโธโชคพุทโธโชคดี
ทำไมต้องใช้กระบุงกระเชอทำไมถังอย่างนี้ด้วย
ผมว่าคงแบบโยมมามาถวายหลวงพ่อเพราะ
แนวจีนนะครับเนี่ยแนวจีนแนวหาบ
ฮะ คงจะมีแบบโยมมาอะไรเงี้ยหลวงพ่อก็เลยตั้งไว้
แล้วมีชื่อช่างคนจีนที่แกะมันจะลึกไว้ไหมครับ
ไม่ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ครับ จะมีประวัติของพระหยกอยู่ด้านด้านข้างนี้ด้านนี้เป็นตกที่สลักอยู่ที่ฐานนะ
แล้วเราจ้างช่างนี่เราจ้างเป็นทีมหรือคนเดียวแกะครับตัวเนี้ย
เป็นบริษัทเป็นบ้านเนี้ยฮะ
เป็นบ้านนะ
เป็นแบบหมู่บ้านของ
เป็นทีมงานทีมเวิร์คเขา
หมู่จีนฮะใช่เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนตั้งสองสามคนนะฮะ
แล้วกว่าจะเสร็จเนี่ยนะ
ใช่แบบทำไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ถึงนะ
อ๋อ
ต้องให้คนมีคนหนึ่งทำ ถึงจบ ตอนหลวงพ่อไปกว่าจะได้มาค่อนข้างยุ่งยากฮะ
ครับ
เรื่องเรื่องเยอะเลย
ค่าจ้างแกะแพงไหมครับ
สามล้าน
ช่างแกะสามล้านบาท
ค่าคือเบ็ดเสร็จเลยครับทั้งค่าก้อนค่าอะไรด้วยเหมาหมดไม่ใช่แกะอย่างเดียว
หินด้วยนะ หิน ก้อนหินด้วย
เหมา
หกแสนหยวน
อ่า อ่า หลวงพ่อบอกว่าทำยังไงดีเนาะอยากได้ภาพ
พุทธคยาเนี่ยนะ
ภาพภาพสี่สังเวย
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าหลวงพ่อไม่เห็นจะยากเลยผมก็เอารูปไปทำแต่เป็นอิงเจ็ตปิดเลย
ครับ
หลวงพ่อเห็นบอกโอ้เป็นวอลเปเปอร์ทุกทีเขาต้องไปวาดจ้างช่างวาดอะไร
อ๋อเดี๋ยวนี้มันสวยมันเหมือนจริงด้วย
ผมเอาอย่างนี้เลยนี่คือแบบเราไปนี่เป็นพุทธสวิต
ตู้บอร์ด
คืออันนี้มันเนี่ยเปลี่ยนเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้ว
ครับ
ไฟหมดเนี่ย เป็น แอล อี ดี
พัดลม
เป็นมาตรฐานของ
ครับพัดลมพัดลม